สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว ให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone สอง รุ่นนะครับ ที่จะนำราคาล่าสุดมาให้ได้ดูกันสำหรับ iPhone สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสอง Pro นะครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับในเรื่องของขนาดหรือว่าหลายๆอย่างนะครับ ก็จะคล้ายๆกันก็คือหน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ประมาณ หกจุดหนึ่ง นิ้ว กล้องหลังให้มา สาม ตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดของหน้าจอทั้ง สอง รุ่นจอภาพเป็นจอแบบ Super Retina เอช ดี อาร์ นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว แต่ว่า สิบสาม Pro จะมีเทคโนโลยี ProMotion เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งก็จะต่างจาก iPhone สิบสอง Pro อยู่นิดหน่อย ระบบ เอส โอ เอส ฉุกเฉินมีมาให้เหมือนกันนะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวเหมือนกัน ความละเอียดประมาณ สิบสอง ล้านพิกเซล ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ iPhone สิบสาม Pro ใช้งานได้อึดกว่า สิบสอง Pro อยู่พอสมควรนะครับ เมื่อเล่นวิดีโอสามารถเล่นได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง ส่วน iPhone สิบสอง Pro นั้นเล่นได้ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้น ชิปการประมวลผลนะครับ iPhone สิบสาม Pro เป็นชิป Apple เอ สิบห้า Bionic ส่วน iPhone สิบสอง เป็นชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic โดยที่ทั้ง สอง รุ่นก็รองรับ ห้าจี เหมือนกันนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้จัดทำด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Ceramic Shield นะครับ แล้วก็เป็น stainless steel เกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรม ทนน้ำถึงระดับความลึก หก เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีเหมือนกันทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ตรงนี้ไม่แตกต่างกัน ส่วนในเรื่องของขนาดและน้ำหนักเรียกได้ว่าเกือบจะเท่ากันนะครับ แต่ว่า สิบสาม Pro จะหนักกว่า สิบสอง Pro อยู่นิดหน่อยนะครับ น้ำหนักของ สิบสาม Pro อยู่ที่ สองร้อย กรัม ส่วน สิบสอง Pro อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ ส่วนความสูง ความกว้าง ความหนา ก็เท่ากันหรือว่าใกล้เคียงกันทั้งหมด นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบสิ่งที่ต่างกันนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ท่านใดที่อยากจะดูการเปรียบเทียบแบบละเอียดทั้งหมดนะครับ สามารถไปดูได้ในช่องของเรา เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสอง Pro เป็นราคาล่าสุดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเปิดตัวแล้วสำหรับ iPhone สิบห้า แน่นอนว่า iPhone รุ่นเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบสี่ iPhone สิบสาม นะครับ ราคาก็จะลดลงไปตามลำดับนะครับ ซึ่งจะลดลงไปเท่าไหร่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่ง ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสอง Pro เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ iPhone สิบสาม Pro ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Apple เองนะครับ ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ สามหมื่น แปดพันเก้าร้อย มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ความจุมี สี่ ความจุ แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Apple ได้ ร้านที่สองนะครับ iPhone 13 Pro เป็นความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ ร้านนี้มีขายทั้ง iPhone สิบสอง mini นะครับ iPhone สิบสาม สิบสาม Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max มีทั้งหมด ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ว่าอยากจะซื้อเป็นรุ่นอะไร ส่วน iPhone สิบสาม Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 13 Pro จากทางด้านแอป Lazada ส่วน iPhone 12 Pro นะครับ ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio จากราคาปกติ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ว่าที่คุ้มก็จะเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Lazada สำหรับ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสอง Pro นะครับ ชอบรุ่นไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ บางทีกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วสินค้าหมดชั่วคราว ลองกดเป็นวันหลังหรือว่าในช่วงเวลาอื่นดูนะครับ ก็จะมีการเติมสินค้าเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee iPhone 13 Pro มีขายเฉพาะความจุ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee iPhone 12 Pro นะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราวนะครับ ยังไงลองกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ก็จะมีการเติมสินค้าเข้ามาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ปิดท้ายกันที่ราคาจากร้าน Banana ไอ ที นะครับ ร้านนี้สามารถสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของเขาได้ หรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ สำหรับ iPhone 13 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ไปสั่งซื้อกันได้ ส่วน iPhone 12 Pro นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็ลดเหลือ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซึ่งตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ ท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ Banana ไอ ที นะครับ หรือว่าจะไปสอบถามโดยตรงที่หน้าร้านของเขาก็ได้ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสอง Pro นะครับท่านชอบรุ่นไหนชอบของร้านอะไรนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลย ต่อไปเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ iPhone 13 Pro กันก่อน เป็นราคาจากทางด้านค่าย dtac นะครับ iPhone 13 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดนะครับ ในเดือนกรกฎาคม สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สอง องหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับส่วนโปรทั่วไปแบบแรกก็จะเป็นโปร หนึ่งสี่เก้าเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อย บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นสามพันสองร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับซึ่งทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย หรือว่าท่านใดที่อยากจะย้ายค่ายนะครับรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท จาก สองหมื่นหกพันห้าร้อย ก็จะเหลือ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับ iPhone 13 Pro นะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H มีขายทั้งหมด สี่ ความจุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ เป็นโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ซึ่งก็จะมีรายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนให้เลือกดังนี้ แพ็กเกจแรกนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับ สัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตทั้ง สี่จี แล้วก็ ห้าจี ให้มาใช้แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร หนึ่งพันสองร้อย นาที โทรฟรีในเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปร หนึ่งสามเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร เก้าร้อย นาที แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดค่าโทร เจ็ดร้อย นาที สุดท้ายเป็นโปรอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ หกเก้าเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย บาท สัญญา สิบสอง เดือน อินเทอร์เน็ตให้มาใช้ ห้าสิบ กิก ส่วนค่าโทร สามร้อย นาทีนะครับ นี่ก็จะเป็นโปรจากทางด้านค่าย True Move H สำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของค่าย เอ ไอ เอส iPhone 13 Pro นะครับ ราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพัน นะครับ โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ส่วน iPhone 12 Pro นะครับ ที่เหลือล่าสุดก็จะมีของค่าย เอ ไอ เอส นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย สำหรับแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดเก้าเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเป็นโปร ห้าเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา สามหมื่ มื่นสองพันเจ็ดร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ท่านใดที่อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสอง Pro นะครับ เป็นราคาในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada หรือว่า Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ค่ายมือถือรายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ